รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ
ใช่และพี่เฮนรี่นะครับมาเจอกับคุณผู้ชมทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นี่เองนะครับและเช่นเคยครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะพูดคุยทักทายเราสองคนนะครับรวมไปถึงร่วมกิจกรรมสนุกๆกับทางรายการเราเข้ามาได้เลยนะครับที่ Facebook อย่างเป็นทางการของเราเนี่ยคือ Movie Guru ที วี Show ครับ
เรามาเริ่มต้นกันดีกว่านะครับชายกับเรื่องราวของข่าวคราวโปรโมชั่นดีๆนะครับที่ทาง เอส เอฟ นั้นนำเสนอในช่วง เอส เอฟ News เหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนแล้วนะครับ กับโปรโมชั่นที่เราเรียกว่า เอส เอฟ Plus The Producer Package นะครับที่จะอำนวยความสะดวกให้กับคอหนังนะครับได้รับความสะดวกสบายในโรงภาพยนตร์ First Class และ The Best Cinema by Omas นะครับซึ่งจะพิเศษแค่ไหน เดี๋ยวเราจะนำรายละเอียดมาบอกกันครับ
ใช่แล้วนะครับและถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่เป็นสมาชิกบัตร เอส เอฟ Plus เนี่ยนะครับก็เตรียมรับสิทธิประโยชน์ดีๆได้อีกเพียบเลยทีเดียวนะครับและถ้าสนใจนะครับก็สมัครกันได้เลยนะครับฟรีๆเลยครับที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขานะครับหรือว่าจะสมัครผ่านแอปพลิเคชันนะครับรวมไปถึงเว็บไซต์ของ เอส เอฟ Cinema ก็ได้เช่นกันนะครับส่วนตอนนี้เนี่ยนะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปชมโปรโมชั่นพิเศษดีๆนะครับจากทาง เอส เอฟ ในช่วง เอส เอฟ News กันครับ
ช่วง เอส เอฟ News
วันนี้ในช่วง เอส เอฟ News นะครับเรามีภาพบรรยากาศจากงานเปิดเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติฮ่องกง สองพันยี่สิบสอง นะครับหรือว่างาน Making Waves Navigators of Hong Kong Cinema ที่จัดขึ้นที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ World Cinema ศูนย์การค้า Central World มาให้ได้ชมกันนะครับซึ่งทาง เอส เอฟ นะครับได้ร่วมกับ Create Hong Kong และสำนักงานเศรษฐกิจและการค้าฮ่องกงนะครับร่วมจัดงานขึ้นเพื่อฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีการสถาปนาเขตปกครองพิเศษฮ่องกงครับโดยมีการจัดฉายภาพยนตร์ฮ่องกงที่น่าชมนะครับถึง หก เรื่องด้วยกันนะครับได้แก่ One Second Champion Rouge Keep Rolling Anita The First Girl I Loved และ Time ครับเพื่อให้ผู้สนใจนะครับได้รับชมกันฟรีเลยครับที่กรุงเทพมหานครครับโดยภายในงานนะครับยังได้รับเกียรติจากคุณสานนท์หวังสร้างบุญครับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับร่วมด้วยคุณเฉิงยุ่นลีผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจและการค้าฮ่องกงประจำกรุงเทพมหานครและนนท์ชานนท์สันติธรกุล นักแสดงชาวไทยที่ร่วมแสดงในภาพยนตร์เปิดเทศกาลเรื่อง One Second Champion เข้าร่วมงานด้วยครับ ซึ่งก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีเลยครับทำให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์และโรงภาพยนตร์กลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้เนี่ยนะครับภายในงานยังมีนิทรรศการภาพถ่ายผลงานพิเศษนะครับจาก สี่ นักถ่ายภาพชื่อดัง ที่ร่วมถ่ายทอดมุมมองความยิ่งใหญ่ของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ฮ่องกง และยังมีการเดินทางไปจัดฉายภาพยนตร์ในเทศกาลนี้อีก สอง จังหวัดนะครับได้แก่ที่จังหวัดเชียงใหม่และขอนแก่นอีกด้วยครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับทาง เอส เอฟ ยังมีข่าวดีสำหรับผู้ชมที่ชอบดูหนังแบบสะดวกสบายขั้นสุด ในโรงภาพยนตร์ First Class มีข่าวดีสำหรับสมาชิกบัตร เอส เอฟ Plus สามารถซื้อแพ็กเกจ เอส เอฟ Plus The Producer Package ราคาพิเศษเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท จากปกติ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ในแพ็คประกอบด้วย บัตรชมภาพยนตร์โรง First Class หรือโรง The Best Cinema by Omas จำนวน สิบสอง ที่นั่ง สามารถชมภาพยนตร์ได้ทุกเรื่องทุกรอบ ใช้สิทธิ์ได้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ สาขา Central World เซ็นทรัลลาดพร้าว The Crystal เอกมัยรามอินทรา เซ็นทรัลพระรามเก้า เซ็นทรัลเอกมัยรามอินทรา เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ เซ็นทรัลพัทยา Terminal ยี่สิบเอ็ด พัทยา เซ็นทรัลภูเก็ต และ M Privé Cine Club Emporium มีอายุการใช้งานถึง หนึ่ง ปี โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้จำนวนจำกัด หนึ่งพัน ชุดเท่านั้น เริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางช่องทางแอปพลิเคชัน หรือเว็บไซต์ เอส เอฟ Cinema หรือโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ สาขาที่ร่วมรายการ เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซีนีมา ดอท คอม และ Facebook Fanpage เอส เอฟ Cinema รีบๆมาดูที่ เอส เอฟ เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ มาอยู่กันในช่วง Movie Guru Highlight ของเรากันแล้วนะครับ ไฮไลท์ของเราสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเข้มข้นกันแน่นอนนะครับในเรื่องของการอัปเดตข่าวสารต่างๆในวงการภาพยนตร์ครับไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหนังใหม่ๆที่ยังไม่ได้เข้าฉายรวมไปถึงเบื้องหลังและคลิปเด่นๆประจำสัปดาห์นี้ครับ
หากคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราสองคนก็พร้อมเช่นกันนะครับ กับข่าวสารที่ฮอตที่สุดตัวอย่างที่ใหม่ที่สุดนะครับ ไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้แล้วครับ ในช่วง Movie Guru Highlight ครับ ช่วง Movie Guru Highlight
มาเริ่มต้นกันกับตัวอย่างใหม่ของภาพยนตร์เรื่อง Halloween Ends แนวเชือดสยองที่มีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ซึ่งนักแสดงหลักอย่างเจมี่ลีเคอร์ติสนะครับที่รับบทเป็นลอรีสโตรดตั้งแต่ยุคนั้นเนี่ยนะครับก็จะกลับมาปิดตำนานเชือดสยองกับไมเคิลไมเออร์สซึ่งครั้งนี้นะครับจะเป็นครั้งสุดท้ายจริงหรือไม่ มาร่วมติดตามความสยองต้อนรับฮอลโลวีนกันนะครับปลายเดือนตุลาคมนี้
I am queen of the most powerful nation in the world!
มาต่อกันกับภาพยนตร์ภาคต่อเรื่อง Marvel Studios Black Panther Wakanda Forever ครับ ที่จะกลับมาสานต่อเรื่องราวของอาณาจักร Wakanda ครับ แม้ว่าจะไม่มี Chadwick Boseman นะครับ กลับมารับบทเป็นกษัตริย์ชชาร่านะครับ หรือว่า Black Panther แล้วก็ตาม ชีวิตของทุกคนนะครับก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ แต่จะไปในทิศทางไหนนั้นติดตามชมภาพยนตร์ปิดท้ายเฟสที่ สี่ ของจักรวาล Marvel กันได้นะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ
And when I wake up.
Have you given any thought to where this ends? The table will never.
ปิดท้ายกันกับตัวอย่างแรกสุดคลั่งของภาพยนตร์เรื่อง เจ ดับเบิลยู โฟร์ นะครับ หรือว่า John Wick Chapter โฟร์ ที่คราวนี้เนี่ยนะครับจะไม่มีใครหยุด John Wick ได้อีกต่อไปครับ นอกจาก Keanu Reeves นะครับจะกลับมารับบทเดิมแล้ว ยังมีนักแสดงแถวหน้ามาร่วมงานกันอีกคับคั่งเลยนะครับ งานแอคชั่นบู๊ดุเดือดเลือดสาดแถมยังตระเวนไปบุกหลายประเทศนะครับ ทั้งญี่ปุ่น เยอรมัน จอร์แดน ฝรั่งเศส และสหรัฐอเมริกาครับ เตรียมพบกับการต่อสู้สุดมันครั้งนี้ได้ในเดือนมีนาคมปีหน้าครับ มาร่วมสนุกกับคำถามจากภาพยนตร์เรื่อง ดี ซี League of Super Pets กันนะครับ เพียงตอบคำถามมานะครับว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้ นักแสดงคนใดให้เสียงภาคภาษาอังกฤษเป็นคริปโตและ Ace ผู้โชคดีนะครับจะได้รับของรางวัลก็คือเสื้อยืดจำนวน สี่ รางวัลครับ หากท่านใดสนใจนะครับมาร่วมสนุกกันได้ทาง Facebook อย่างเป็นทางการของเรานะครับ นั่นก็คือ Movie Guru ที วี Show ครับ
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
อู้มีคนมาเลือกหาเพื่อน
อย่าหวังสูงหน่อยเลยนะคนเขาเลือกแมวตลอด
ว้าว แค่วันเดียวเอง
วันนี้
คนเกิดอะไรขึ้นเหรอ
เตรียมตัวไว้
พวกเราเป็นคู่แฝดพวกเรามีพลังวิเศษด้วย
แค่เพราะพวกเขาเป็นซูเปอร์
เป็นแค่สัตว์ในศูนย์พักพิง ใครอยากแลกพลังกับเขาไหม
ไม่ได้ทำให้พวกเขาเป็นฮีโร่
ที่นายคิดโอ้โอ้อะไร
ขบวนการซูเปอร์เพทของ ดี ซี วันนี้ในโรงภาพยนตร์และในระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ดี
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่ คุณผู้ชมครับชายครับกลับเข้าสู่ Movie Guru กันต่อนะครับ และนี่คือช่วง Movie Guru Focus ของเรานะครับ Focus ของเราวันนี้ชาย The Way of the House Husband ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเป็นการ์ตูนมาก่อนนะครับ ที่แต่งโดยโคสุเกะโอโนะนะครับ ซึ่งมีการเผยแพร่ครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด บนเว็บไซต์คูราเกะบันช์ก่อนที่จะถูกรวมเล่มเพื่อออกมาตีพิมพ์นะครับ จนกลายเป็นการ์ตูนที่มียอดขายสูงสุดหลายล้านเล่มทีเดียว และทะยานสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนถูกดัดแปลงเป็นซีรีส์อนิเมะและกลายเป็นซีรีส์ live action ด้วยซ้ำไปที่มีผู้ติดตามมากมายเช่นกันครับชาย
โดยจะเล่าเรื่องราวนะครับของอดีตยากุซ่าในตำนานนะครับที่เคยบุกเดี่ยวเข้าไป ถล่มคู่อริด้วยมือเปล่ากันเลยทีเดียวนะครับ แต่แล้ววันหนึ่งครับเขาก็หายตัวไปจากวงการอย่างไร้ร่องรอยเลยทีเดียว แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยครับ ด้วยการผันตัวเองมาเป็นพ่อบ้าน full time เลยครับ แล้วก็จะคอยทำความสะอาดบ้านคอยทำอาหารให้ภรรยาและก็ลูกสาวสุดที่รัก แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ก็ยังต้องรับมือกับอุปสรรคความวุ่นวายรอบตัวที่ตามมาจากอดีตอย่างไม่หยุดหย่อนนั่นเองครับ
หากผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราไปติดตามความสนุกสนานของภาพยนตร์เรื่อง The Way of the House Husband กันนะครับ ในช่วง Movie Guru Focus ครับ
ช่วง Movie Guru Focus
皆さんこんにちは、玉木宏です。
川口春奈です。
人気コミック極主夫道がドラマ化に続きパワーアップしてついに映画化いたします。
夫婦役を演じた玉木さんと私はもちろんおなじみのドラマ版キャストに加え、謎のイタリア風ヤクザを吉田鋼太郎さん、タツに惚れる元レディースを松本まりかさん、キレると豹変する保育士を安達祐実さんが演じるなど、濃いキャラたちが大渋滞。出演した俳優陣が命を懸け全力で演じました。
子供から大人までみんなで笑えて楽しめて、最後は感動できるお祭りムービー、極主夫道ザ・シネマ。
ぜひ劇場でご覧ください。
その男、史上最強、道を極めた伝説の男、それは
自治会費の集金です。え、いくら？ごひゃくえんです。えー、安いんだね。
最強の主婦に迫った史上最大のピンチ。勝ち込みだ。
覚悟しろ。主婦なめたらあかんで。
タツが大好きじゃ。
ズドーン。相手は家事全般何にもできないポンコツ嫁。そりゃ勝てると思うでしょう。
濃すぎるキャラたちが全力で暴れ倒す。
マンマミーア。
潰れたトマトみたいになりたいか。ひき肉にしちゃるけの。
この夏一番の爆笑祭り開幕。極主夫道
ザ・シネマ。
どうしろって今回鉄板や。
そういうとこ。
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่
ซานตาเฟ่รสไทยสไตล์เชฟกันคุโรบุตะ pork chop คลุกข้าวคั่ว เสิร์ฟคู่กับข้าวผัดกระเทียม และซอสครีมพริกแกง ใหม่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทซานตาเฟ่ Chef Recommend เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing
คุณผู้ชมครับชายครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Movie Guru กันดีกว่านะครับ และนี่คือช่วง Movie Guru Spotlight ของเรา Spotlight ของเราสัปดาห์นี้ นั่นก็คือ ดี ซี League of Super Pets และอย่างที่เราสองคนสัญญากับทุกๆท่านทางบ้านนะครับว่าถึงคิวมาเจาะลึกเรื่องราวของคนที่ให้เสียงพากย์เป็นเอสนั่นเอง เจ้าจ่าฝูงในบ้านพักพิงครับ
ใช่ครับ ซึ่ง Ace เนี่ยนะครับก็จะเป็นสุนัขที่พูดมากนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเขาก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่เนี่ยนะครับไปกับการหาวิธีที่จะหลบหนีจากศูนย์พักพิงสัตว์นั่นเองนะครับ ภายนอกเนี่ยเขาอาจจะดูเข้มแข็งบึกบึนนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาแอบซ่อนจุดอ่อนของตัวเองเอาไว้อยู่นะครับ แต่หลังจากที่เขามีพลังพิเศษขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาก็เลยกลายเป็นหนึ่งในทีมสัตว์นะครับที่ไปช่วยคริปโตแล้วก็เพื่อนๆในการช่วยทีม Justice League ที่ถูกลักพาตัวไปนั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับเรามีความน่าสนใจของผู้ให้เสียงพากย์ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยของ Ace ด้วยนะครับ มาฝากคุณผู้ชมกันจากภาพยนตร์เรื่อง ดี ซี League of Super Pets ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยนะครับ ในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ
ช่วง Movie Guru Spotlight
I'm Kevin Hart, and I voice Ace the Bat Hound in the upcoming movie D C League of Super Pets. And I'm here with, you know what, why am I gonna say it? You can't actually, why don't you introduce yourself?
ผมก๊อตจักรินครับ ผมพากย์เป็น Ace the Bat Hound ในภาพยนตร์ที่กำลังจะเข้าฉายขบวนการซูเปอร์เพชรของ ดี ซี
Hold on a minute, all right? That, that actually makes no sense. Can we, uh, can we get my agent on the phone? Have I, have I been recast or no?
เดี๋ยวขอผมอธิบายก่อน ผมพากย์ Ace ในเวอร์ชั่นไทย
Oh, oh, okay. I understand now. That makes sense because I don't speak that language. I wish I did. If I did, that would be great, but I don't. So why don't you tell me what makes you the right fit for the role of Ace? Got pretty big shoes to fill.
ฮะ คุณมีรองเท้าใหญ่ แปลว่าอะไรอะ
No, I don't. It's an, it's an expression. I wear a size six and a half. That's between us. But go, go on. Explain it.
ผมเหมาะกับบท Ace เพราะว่าผมมีมาดผู้นำ และก็มีแรงบันดาลใจ และเป็นผู้ชนะตลอดกาล
Okay. Well, it sounds like you're a great fit. Why don't you, uh, why don't you tell your fans a little bit more about the movie?
ขบวนการซูเปอร์เพชรของ ดี ซี มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ
คานหล่นใส่แบบนี้ไม่น่ารอดหรอกใช่ไหม
พวกเขามีเอสเป็นหัวหน้าทีม แล้วก็เรียนรู้ที่จะมีพลังพิเศษ เพื่อช่วยคริปโต หมาของซูเปอร์แมน และทีม Justice League
เกราะสุดยอดจริงๆ แต่ดูนายจะเจ็บอยู่เหมือนกันเนาะ
Uh, that is what I call a great job, and I think that deserves a little treat. Hey, we'll see you guys in cinema soon.
ในช่วง Movie Guru Spotlight ของเรานะครับ ยังส่อง Spotlight ให้กับภาพยนตร์เรื่อง Elvis กันอีกครั้งนั่นเองนะครับ กับเรื่องราวของศิลปินผู้เป็นตำนานนะครับ ราชาเพลง Rock and Roll ที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนตลอดมานะครับ แม้ว่าเขาจะจากไปนานแล้วก็ตามนั่นเองนะครับสำหรับออสตินบัตเลอร์เนี่ยนะครับเป็นนักแสดงที่ได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับในการรับบทนี้ ส่วนผู้กำกับนะครับอย่างแบสเลมอนเขาก็รู้สึกดีใจแล้วก็โชคดีมากเลยนะครับที่ได้พบกับคนที่มีความสามารถในการร้องเพลงเอลวิสได้เหมือนมากนะครับเพราะว่าออสตินเนี่ยนะครับเขามีเสียงที่ทุ้มและก็หนักแน่นเหมือนเอลวิสนั่นเองครับ
อืม นอกเหนือจากสิ่งที่เราสองคนได้นำเสนอมาแล้ว สิ่งหนึ่งที่ออสตินจะต้องขยายการแสดงของเขาออกมา มันจะต้องสะท้อนถึงความเป็นมนุษย์ และความรู้สึกของผู้ชายคนหนึ่งที่ต้องเผชิญหน้ากับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความยากลำบาก กับเรื่องราวของความสำเร็จในชีวิตแต่ละช่วงของเอลวิส เพรสลีย์และตอนนี้คุณผู้ชมครับ เราสองคนพร้อมแล้วนะครับ ในการนำเสนอสกู๊ปพิเศษนะครับ กับภาพยนตร์เรื่องเอลวิสในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ
สิ่งที่ทำให้ผู้กำกับบาสเลอร์มานเกิดความสนใจเกี่ยวกับคนดังเสมอ คือความเป็นมนุษย์ของตัวบุคคลที่สำคัญที่สุดเป็นอย่างแรก เอลวิสมีจุดเริ่มต้นจากการเป็นเด็กที่ไม่มีอะไรเลย จากนั้นกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งบนโลก มันคือความฝันของชาวอเมริกัน เขายังครองใจผู้คนมายาวนานหลายยุคสมัย จนเหมือนเขามีอายุนานนับร้อยปี ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกทั้งที่ตอนนั้นเขามีอายุได้เพียง สี่สิบสอง ปีเท่านั้น เอลวิส เพรสลีย์ เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ที่รัฐมิสซิสซิปปี ประเทศสหรัฐอเมริกา ในวัยเด็กมาเติบโตที่เมืองเมมฟิส รัฐเทนเนสซี ซึ่งทุกวันนี้กลายเป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวทั่วโลก ที่ต้องการไปเยี่ยมชมคฤหาสน์เกรซแลนด์ขนาด สิบสาม เอเคอร์ ซึ่งเป็นที่พักอาศัยของเอลวิส ศิลปินผู้นี้มีคติประจำใจที่ตัวเองและเพื่อนร่วมงานยึดถือ ซึ่งเราจะได้ยินจากในภาพยนตร์ด้วย นั่นคือ ที ซี บี ซึ่งย่อมาจากคำว่า Taking Care of Business ที่ต่อมาถูกนำมาเป็นชื่อวงดนตรีของเอลวิส นั่นคือ ที ซี บี Band โดยผู้ที่มารับบทเป็นราชาร็อกแอนด์โรลนั่นคือออสติน บัตเลอร์ นักแสดงหนุ่มชาวอเมริกันวัย สามสิบเอ็ด ปี เกิดที่แคลิฟอร์เนีย เขาได้บันทึกเสียงที่ตัวเองร้องและเล่นดนตรีในบทเพลง Unchained Melody ส่งให้ผู้กำกับบาสเลอร์มานเพื่อคัดเลือกบทตัวละครนำ และต่อมาเขาก็ได้รับเลือกในที่สุด
The journey with Austin is a completely unique journey. Austin sings all the live performance of young Elvis, he sings himself.
ก่อนที่ภาพยนตร์จะเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำ ออสติน บัตเลอร์ใช้เวลาถึง ห้า เดือนในการศึกษาตัวละคร เพื่อให้ตนเองเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับบทนี้ โดยได้ทำเวิร์กช็อปร่วมกับผู้กำกับบาสอย่างต่อเนื่อง รวมถึงในช่วงถ่ายทำ ออสติน บัตเลอร์ ก็ได้ทำงานร่วมกับผู้ฝึกสอนด้านการเคลื่อนไหวอย่างพอลลี่ เบนเนตในการถ่ายทอดลักษณะท่าทางของเอลวิสให้เหมือนที่สุด ตัวพอลลี่เองนั้นก็เคยผ่านผลงานฝึกสอนด้านการเคลื่อนไหวในหนังฮิตอย่าง Bohemian Rhapsody และ No Time to Die ให้กับนักแสดงมาแล้ว และเมื่อหนังเสร็จสมบูรณ์ พริสซิล่า เพรสลีย์ อดีตภรรยาของเอลวิสก็ได้รับชม และถึงกับเอ่ยปากขอบคุณทีมงาน นักแสดงและผู้ที่เกี่ยวข้อง นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเอลวิสและนายพันปาร์เกอร์ เรื่องจริงที่ถ่ายทอดออกมาอย่างงดงามและสร้างสรรค์ มีเพียงผู้กำกับบาสเลอร์มานเท่านั้นที่สามารถสร้างภาพยนตร์ออกมาได้อย่างมีเอกลักษณ์และงดงาม ด้วยการทุ่มเททั้งใจและวิญญาณใส่ลงไปในภาพยนตร์เรื่องนี้ ในขณะที่ออสติน บัตเลอร์นั้นดูโดดเด่นมาก ส่วนทอมแฮงส์ก็เหมือนผู้พันทอมปาร์เกอร์จริงๆ ห้ามพลาด ภาพยนตร์คุณภาพจากสตูดิโอ Warner Brothers Pictures ที่ได้รับเสียงปรบมือกึกก้อง ยาวนานกว่า สิบสอง นาที ในงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ปีล่าสุด กับเอลวิส
คุณผู้ชมครับชายครับ ถ้าจำได้ช่วงงานสถาปนิก หกสิบห้า นะครับ เราเองนั้นได้มีโอกาสได้พาคุณผู้ชมไปสัมผัสนวัตกรรมใหม่ๆ ที่นำเสนอโดย Golden Duck นั่นเองนะครับ ซึ่งเรารู้อยู่ว่า Golden Duck นั้นเป็นผู้นำด้านภาพและเสียงในโรงภาพยนตร์นะครับ และนวัตกรรมของ Cinematica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณตอนนั้นเนี่ยเป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งมาก แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งเราเองนั้นก็ได้มีโอกาสได้ไปนำเสนอให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับเรื่องราวของ Smart Meeting Room ก็ถือเป็นนวัตกรรมใหม่อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งในแง่ของ Smart Meeting Room นั้นเป็นวิธีการที่เราบอกว่าแค่ใช้ห้องประชุมมันก็คุ้มแล้ว แต่ Smart Meeting Room นั้นถูกแปลงสภาพให้กลายเป็นโรงภาพยนตร์นั้นเขาทำกันอย่างไรครับ
แปลว่ามันน่าทึ่งมากจริงๆนะครับพี่เฮนรี่ที่ห้องขนาดกระทัดรัดนะครับที่เราเคยนำเสนอไป สามารถที่จะเนรมิตทำให้กลายเป็นโรงภาพยนตร์ได้จริง ๆ เลยนะครับ แต่ว่าเห็นแล้วอย่าไปสับสนนะครับกับ home theater นะครับ เพราะว่าเรากำลังพูดถึง Cinemagica Cinema at Home by Golden Duck นะครับที่เขาใช้เทคโนโลยีเดียวกับโรงภาพยนตร์เลยทีเดียวนะครับ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับว่าจะน่าสนใจแค่ไหนครับ
คุณผู้ชมครับอย่างที่เรารับปากกันไว้นะครับว่าหลังจากที่เราได้คุยเรื่องราวของการแปลงสภาพ Smart Meeting Room นะครับให้กลายเป็นโรงภาพยนตร์ที่เราเรียกว่า Cinematica Cinema Home by Golden Duck คือการเนรมิตโรงภาพยนตร์ในบ้านให้อยู่ในอัตราส่วนที่มีสัดส่วนประมาณสามคูณห้านะครับ วันนี้เนี่ยเราต้องไปถามผู้รู้ว่าเครื่องฉายหนังนั้นยังต้องเป็นเครื่องฉายหนังในโรงภาพยนตร์หรือ cinema หรือไม่ หรือแม้แต่พวก Audio Processor ของเสียงทั้งหลายเรายังใช้เป็นระบบ Dolby หรือไม่ คนเดียวที่จะตอบเราได้เช่นเคยครับ คุณสิทธิพรศรีสงวนสกุลนะครับ ประธานกรรมการบริหารบริษัท Golden Duck International จำกัดครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ลี่ครับ สวัสดีครับ
เอาล่ะ นี่คือการดัดแปลงบรรยากาศการดัดแปลงเนี่ยมันได้ขนาดนี้จริงๆเหรอฮะ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากขนาดห้องเนี่ยมันไซส์เล็กนะครับ
อืม
เราก็เลยมองว่า เอ๊ะ เรา เราเนี่ยอยากจะได้คุณภาพระดับของ cinema เนี่ยจะทำยังไง ก็อย่างที่เมื่อกี้พี่เฮนรี่เกริ่นนำไว้ก็คือเราก็ยังใช้ระบบ Dolby นะฮะเหมือนเดิม โดยที่ processor เนี่ยซึ่งเป็นหัวใจหลักของระบบเสียงของของโรงภาพยนตร์เนี่ยเราก็ยังใช้ตัว Dolby Processor เหมือนเดิม แล้วก็ตัว Amplify เองเราก็ยังใช้ Amplify ที่เป็น Dolby เหมือนเดิม ไม่เพียงแค่ตัว Dolby Atmos นะฮะไม่ว่าจะเป็น Play ห้าจุดหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่ง ในคอนเทนต์ที่ที่มีโดยปกติเนี่ยเราก็สามารถรองรับได้หมด เนื่องจากขนาดของห้องเนี่ยเล็กลง เราก็ใช้คอนเซปต์ของตัว in-wall speaker ซึ่งก็เป็น speaker ที่ฝังอยู่ในผนัง
อ๋อ
นะครับ
อืม
ทำให้เวลามองไปแล้วเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับไม่เห็น speaker เลย เรื่องอะคูสติกเนี่ยคือเรื่องใหญ่ ห้องเนี่ยจะต้องมีการปรับเรื่องอะคูสติกไม่ให้มันมีเรื่องของการสะท้อนเสียงที่มากจนเกินไป เราก็ใช้ไอ้ตัว Dolby Processor นี่แหละมาเป็นตัว alignment นะครับก็คือปรับ equalization ของของห้องนั้นๆ เพื่อให้เหมาะกับขนาดห้องเหมาะกับชนิดของลำโพง แล้วก็ตัวตำแหน่งของลำโพง เวลา alignment เนี่ยเราก็จะตั้งไมโครโฟนตามจุดต่างๆของห้อง แล้วก็ลองดูว่าเราควรจะ อี คิว หรือ equalization เนี่ยเสียงเนี่ยในแต่ละความถี่อย่างไร
อ๋อ
ของแต่ละ channel นั้นๆ แต่ในเรื่องของภาพเนี่ยเนื่องจากว่าห้องเล็กเปลี่ยนมาใช้เป็นทีวี ความที่เราต้องการ quality ที่ high end ที่สุด เราก็ต้องเลือกใช้ตัวทีวีที่เป็นระบบ แอล อี ดี ที่เป็น โอ แอล อี ดี ตัวที่เราทำเนี่ยฮะเราใช้ตัวแท็บเล็ตเนี่ยเป็นตัวเหมือนกับเป็นรีโมทคอนโทรลแต่จริงๆ แล้วหลังบ้านเนี่ยเราจะมีตัว automate
อืม
นะฮะซึ่งซึ่งเป็นตัว connect อุปกรณ์ทุกชิ้นเนี่ยให้ผ่านตัวตัว connector ของเราหรือตัว automation ของเรา ซึ่งซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะต้องดูว่าในมุมของลูกค้าเองเนี่ยเขามีอุปกรณ์อะไรบ้าง เราก็จะ combine พวกนี้ไว้ด้วยกัน และเขียนโปรแกรมให้มันเหมาะกับตัวอุปกรณ์ในห้องของเขา
โอ้โฮ
โดยใช้ตัวไอ้แท็บเล็ตตัวนี้เป็นการสั่งงาน หรือจะใช้ iPhone มือถือของลูกค้าเองก็ได้
อืม
นะครับ เพราะว่าทั้งหมดตรงนี้มันจะถูกลิงก์กลับเข้าไปหาตัว automation และตัว automation เนี่ยจะไปสั่งงานอีกทีนึงคือการทำงานของเราเนี่ยทุกอย่าง based on design ทั้งสิ้น
อืม
นะครับเพื่อตอบรับทุกสถานการณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ถูกออกแบบมาเฉพาะเจาะจง มีการเลือก equipment ที่เหมาะสม แล้วมีการทำการ alignment ทุกอย่างเนี่ยตามสภาพของห้องนั้นๆ
ครั้งนี้คุณสิทธิพรมาตอบเราอย่างชัดเจนแล้วนะครับ ส่วนครั้งหน้าเราจะต้องมีข้อมูลดีๆ จากทาง Cinemagica มาฝากกันในคราวหน้าครับ ขอบคุณคุณสิทธิพรมากนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ลี่ครับ
สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing.
น่าเสียดายมากครับ หมดเวลาครับชายสำหรับรายการ Movie Guru ประจำสุดสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้นะครับเช่นเคยขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะครับ Smart Meeting Room นะครับ by Golden Duck นะครับ นวัตกรรมที่สามารถทำให้ผมและชายมาร่วมถ่ายรายการกันได้ในภาวะของโควิด สิบเก้า ที่ทุกๆท่านนั้นยังต้องดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดนะครับ ท่านใดอยากจะมาสัมผัสประสบการณ์แบบนี้นะครับ มาสัมผัสกันได้ที่ จี ดี Experience นะครับ ชั้น สี่ Stadium วัน นะครับ อยู่ใกล้แค่นี้เองใจกลางเมือง ผู้ชมสามารถมาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ ด้านนวัตกรรมได้นะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะเข้ามาทักทายกับเราสองคนสามารถเข้ามาได้นะครับ โดยผ่าน Facebook อย่างเป็นทางการของเรานั่นคือ Movie Guru ที วี Show ครับ
ส่วนคุณผู้ชมที่อยากจะชมรายการของเราย้อนหลังนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เข้าไปที่ YouTube ของเรานะครับ ที่ Movie Guru ที วี Show นั่นเองนะครับ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดการชมรายการของเราย้อนหลังนั่นเองนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยนะครับชายและเฮนรี่หมดเวลาลงแล้วนะครับ กลับมาเจอกับเราสองคนและรายการ Movie Guru ได้ใหม่ทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ